คือด้วยสเปคชอบคนที่ติสต์ แล้วพอเขาเป็นศิลปินอ่ะเขาก็จะติสต์เพราะเขาจะไม่มาเกาะแกะกับเรา
อืม
ชอบชอบคนที่แบบเขามี energy ที่สดใสสดใสอะไรเงี้ยครับ อย่างเงี้ยมันจะทำให้การทำงานของเรา การเขียนเพลง การทำพงทำเพลงอะไรมันก็สดใสขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าถือถามว่าใช่สเปคไหม ถ้าเรื่องเรื่องทัศนคติ ผมว่าใช่ครับ
แล้วด้วยอายุที่ต่างกันมีปัญหาไหมคะ
ถ้าส่วนตัวผมผมว่าคนอายุเยอะมันชอบมีสเปซเยอะเหมือนกันนะครับ
ซึ่งการที่เขาอยู่กับตัวเองเราจะรู้สึกแล้วว่าไม่ใช่แล้วการเป็นแฟนกันต้องอยู่ด้วยกันสิ ถ้าอย่างนี้เราสงสัยสงสัยจะไปไม่รอดเราแน่ๆเลยอะไรเงี้ยก็เคยแบบบอกเขาเหมือนกันว่า แบบนี้ขอมันไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย
พี่ก็เป็นแบบเนี้ย เอาแต่เนียนๆทำให้ปัญหามันหายไป มันไม่หายเว้ย
พอเธอ
ไม่พอจนกว่าพี่จะคิดถึงใจหนูบ้าง เลิกเห็นแก่ตัวแบบนี้ เลิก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 สักที
อันนั้นมันไม่ใช่ความผิดหนู มันคือสันดานที่เราคุ้นชินกับมันมาทั้งชีวิต แล้วเราก็ทำอย่างนั้นเหมือนไม่รู้ไม่รู้สึกรู้สาอะไร
มันคือการยอมรับแบบซื่อตรงและจริงใจและยอมรับผิดจริง ๆ เราเลยรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้โอเคมากแล้วเราก็อยากจะให้อภัยเขา
คนเรามักจะไปโทษคนอื่น จริง ๆ โทษตัวเองกันดีที่สุด แล้วมองตัวเอง เราก็จะแก้ปัญหาได้ได้ดีครับ
ตื่นเช้ามาโกรธแค่ไหนยังไง ก็ต้องคุยกัน
อืม
ถ้าเขาไม่คุยกับเราก่อน ในขณะที่เราไม่ได้ผิด เราก็ต้องเดินไปชวนคุยด้วย ลืมมันไปซะ ถ้าเรายังจะอยากอยู่ด้วยกันอยู่นะ
หลายคนจะบอกว่าพี่ปูทำทำอะไรเขาดียังไงถูถ้าให้เราพูดเป็นคำพูดเราคงพูดไม่ได้ แต่ถ้าเราบอกว่าพี่ปูเหมือนเป็นเป็นบ้านของเรา
อืม
เหมือนเหมือนเรารู้สึกว่ามีเขาอยู่ ก็รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเสมอเลย
ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นจะดีจะร้ายยังไง เราจะอยู่ข้างๆกันนะฮะแล้วก็เราจะอยู่ข้างๆกันจนกว่าใครคนใดคนหนึ่งหมดแรง เท่านั้นเอง ครับ